นี่เหรอ สิ่งที่เจ้าได้รับมา หลังหายไปเจ็ดปี ของให้ทานถุงนี้ เสื้อผ้าเก่าๆ เท้าเปล่า และคนที่เพี้ยน เหมือนกับเจ้า ไหนล่ะ ให้พรข้าบ้างสิ <laughs>
เทวทัต พูดจาระวังหน่อย เขาไม่ใช่สิทธัตถะแล้ว เขาคือมุนี เขามีสาวกนับล้าน ที่คอย เผยแผ่คำสอนของเขาไปทั่วโลก
โอ้ จริงเหรอ อืม งั้นพุทธะ ตอบคำถามพี่ชายของเจ้าหน่อยสิ เจ็ดปีมานี่ เจ้าได้อะไรบ้างล่ะ
สันติ
สันติ คนที่พูดเรื่องสันติ คือคนที่เอาชนะด้วยดาบไม่ได้
ดาบของท่านชนะคนทั้งโลกได้ แต่เอาชนะใจของท่านไม่ได้ มันจะมีประโยชน์อะไรกัน
แล้วเจ้าชนะอะไรบ้างล่ะ
ข้าจากไปเพื่อละ ไม่ใช่เพื่อชนะ
ละเหรอ
ใช่ ละความโกรธ ละความโลภ ละความอิจฉา ละความเกลียดชัง จนกระทั่ง ไม่เหลืออะไรอีก ข้าถึงได้พบความสงบที่แท้จริง